ศึกวันลุมพินีนัดที่ 116 นะครับสำหรับวันศุกร์นี้เนี่ยหากจะบอกนะครับว่าคู่มวยคู่ไหนเนี่ยน่าสนใจที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นคู่ของเพชรทนงและก็ยูกิโยซะนะครับ ซึ่งทั้งคู่นั้นเนี่ยถือว่าเป็นตัวท็อปในระดับคิกบ็อกซิ่งของ onechampionship และในรุ่น 145 ปอนด์ซึ่งเพชรทนงนั้นเป็นถึงอดีตแชมป์โลกนะครับคิกบ็อกซิ่งรุ่นนี้และในขณะเดียวกันนะครับยูกินั้นก็เป็นอดีตแชมป์ K1 รุ่น 140 ปอนด์ศึกนี้นะครับจึงได้รับความสนใจจากแฟนมวยชาวไทย FC ONE Championship ทั่วโลก และโดยเฉพาะนะครับเหล่า FC ONE Championship ในประเทศญี่ปุ่นแฟนคลับของยูกิโยซะก็ต่างเฝ้ารอที่จะชมศึกนี้ ศึกนี้พิเศษนะครับ เนื่องจากว่าศึกนี้เนี่ยจะมีการนะครับเผยแพร่ภาพหรือว่ายิงสดสัญญาณไปที่ U-NEXT ซึ่งเป็นบริการสตรีมมิ่งในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งคนญี่ปุ่นนะครับจะดูศึกวันลุมพินีนัด 116 นี้เนี่ยจะต้องเสียตังค์และหลายคนสงสัยนะครับคู่มวยระดับเพชรทนงอดีตแชมป์โลก และก็ยูกิโยซาเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักมวยมีชื่อเสียงของประเทศญี่ปุ่นทำไมเป็นได้เพียงแค่คู่ที่ 4 ของรายการศึกวันลุมพินีนัด 116 ศึกนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปเนี่ยก็คือนอกจากที่เราจะได้ดูในประเทศไทยแล้วเนี่ยก็ยิงสดไป 195 ประเทศทั่วโลก และเนื่องด้วยนะครับว่ามันมีการยิงสดไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีลักษณะของการเก็บแบบ pay-per-view ด้วยเนี่ยใครที่ประเทศญี่ปุ่นจะดูสำหรับศึกวันลุมพินีนัด 116 ในครั้งนี้ ต้องเสียเงินจำเป็นที่จะต้องนะครับเลื่อนในเรื่องของคู่ระหว่างเพชรทนงกับยูกิโยซะซึ่งโดยชื่อชั้นแล้วเนี่ยคู่นี้เนี่ยจริงๆมันก็เป็นคู่เอกนั่นแหละฮะแต่เนื่องว่ามันมีการถ่ายทอดไปญี่ปุ่น มันก็เลยต้องปรับระยะเวลานะครับเพราะถ้าเกิดว่าไปให้คู่ของเพชรทนงกับยูกิโยซะเป็นคู่ 12 ของรายการเนี่ยกว่าจะชกกันนะครับก็ปาเข้าไปเนี่ยประมาณ 5 ทุ่มกว่าแล้วนะฮะซึ่งเวลาไทยกับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะต่างกันอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมง ซึ่งมันจะดึกเกินไปนะครับแล้วก็ทำให้ในเรื่องของการถ่ายทอดสดนั้นเนี่ยคนจะไม่ซื้อนะครับหรือว่าคนก็จะไม่อยู่ดูเพราะว่ามันดึกเกินไปนะครับก็เลยปรับของคู่เพชรทนงมาไว้คู่ที่ 4 ของรายการนะครับแล้วก็ดันคู่ของเพชร 3 กับอาดัมไฟลิเมตเนี่ยเป็นคู่เอกแทนนะครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยคู่ของเพชร 3 กับอาดัมเนี่ยก็คือสำหรับ FC แฟนมวยชาวไทย และก็ FC ONE Championship ที่ดูผ่านแพลตฟอร์มทั่วโลก หากเราสังเกตดูดีๆนะครับศึกวันลุมพินีนัดที่ 116 นี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับนักมวยญี่ปุ่นที่เคยขึ้นชกในศึกวันใหญ่เนี่ยมาชกในรายการศึกวันลุมพินีนัดที่ 116 เนี่ยหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอายากะมิอุระ ฮิโรบะ นิโมวานะครับและก็ทัตสึมิสึวาดะ ซึ่งมีคู่นักมวยญี่ปุ่นปะทะนักมวยต่างชาติถึง 5 คู่ด้วยกันนะครับ จึงเป็นนัยว่าศึกวันลุมพินีนัดที่ 116 นี้นะครับ จัดมาเพื่อทีมงานญี่ปุ่นเพื่อที่จะขยายตลาดในประเทศญี่ปุ่น และก็คู่ที่ดึงดูดแฟนมวยญี่ปุ่นมากนั้นเลย นั่นก็คือคู่ของเพชรทนงและก็กับยูกิโยซะซึ่งหลายคนไม่รู้นะครับว่าเอ้าทำไมดันเพชรทนงมาเป็นคู่ที่ 4 เองอ่ะเจ้าตัวเป็นถึงอดีตแชมป์โลกทำไมไม่ให้ความสำคัญอะไรประมาณนั้น ซึ่งบางคนไม่ทราบจริงๆนะครับและนี่คือนะครับเหตุผลว่าทำไมคู่ของยูกิโยซะกับเพชรทนงมาเป็นคู่ที่ 4 ของรายการ เพื่อให้นะครับระยะเวลาในการถ่ายทอดที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นไม่ดึกจนเกินไป คนญี่ปุ่นนะครับได้ดูในเวลาไม่ดึกและก็ได้สามารถที่จะซื้อแบบ pay-per-view ดูได้ และนัดนี้นะครับดูจากการประกอบคู่มวยระหว่างญี่ปุ่นกับนักมวยชาวต่างชาตินั้น ก็ต้องบอกนะครับว่ามีหลายคู่เลยนะครับที่ประกอบให้นักมวยญี่ปุ่นนั้นเนี่ยได้สร้างชื่อหรือว่าเป็นช่องทางนะครับที่ทำให้นักมวยญี่ปุ่นนั้นเป็นที่รู้จัก หรือเอาใจแฟนมวยญี่ปุ่นนะฮะพูดกันง่ายๆ พูดกันตรงๆเลย ซึ่งใน 5 คู่นี้นะครับเชื่ออย่างแน่นอนนะครับว่านักมวยญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะสามารถเอาชนะได้เกินครึ่ง โดยเฉพาะกติกา MMA นะครับเชื่อว่านักมวยญี่ปุ่นนั้นเนี่ยน่าจะคว้าชัยชนะได้รวดเลยเมื่อดูคู่ต่อสู้ที่ทีมงาน ONE Championship ประกอบให้เจอแล้วนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นใจให้กับนักมวยญี่ปุ่นพอสมควรเลยก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องบุกตลาดญี่ปุ่น และคนญี่ปุ่นเองนะครับชาตินิยมสูงเนี่ยเขาก็อยากจะเห็นนักมวยของเขาคว้าชัยชนะนะครับ โดยเริ่มที่คู่แรกนะครับระหว่างฮิโรบะมิโนวะกับลีซยูซันนักมวยจากเกาหลีซึ่งคู่นี้นะครับผมมองแล้วเนี่ยเคยเห็นฟอร์มของฮิโรบะมิโนวะเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับคู่นี้เนี่ยเชื่อว่านักมวยญี่ปุ่นน่าจะผ่านไปได้เลย และมาคู่ที่2เนี่ยครับค่อนข้างที่จะแบเบอร์ เพราะอายากะมิอุระนะครับโชว์ฟอร์มใน ONE Championship ONE ใหญ่เนี่ยมาหลายไฟต์และฝีไม้ลายมือในกติกา MMA ของเจ้าตัวไม่ธรรมดาเลยนะครับ ถือว่าจบแบบ submission เนี่ยหลายไฟต์มากๆฮูลีอาน่า โอตาไลล่านักมวยจากเวเนซุเอลาเนี่ยน่าจะต้านอายากะไม่ไหวนะครับสำหรับคู่นี้และมาคู่ที่3นะครับก็เป็นกติกา MMA ในรุ่นเวลเตอร์เวทซึ่งคู่นี้นะครับ 50-50 อาวัชเบกโคเมียซาเอฟจากอุซเบกิสถานคนนี้ไม่ธรรมดานะครับโดยจะเจอกับทัตสึมิสึวาดะนะครับซึ่งวาดะเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนของ ONE Championship ก็จะเห็นนะครับเขาเนี่ยขึ้นชกในรายการ ONE บ่อย ก็ถือว่าฟอร์มนะครับมีชนะมีแพ้ ซึ่งทางวาดานะครับชกในรายการ ONE มาแล้วทั้งหมดเนี่ย 12 ครั้งด้วยกันนะครับ โดยชนะ 6 แพ้ 6 ก็ถือว่าฟอร์มมีแพ้มีชนะสลับสับเปลี่ยนกันไปตลอดเลยนะครับสำหรับวาดาถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชก MMA ของรายการ ONE Championship ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดี และก็ถือว่ามีประสบการณ์ โดยไฟต์นี้ต้องเจอกับดาวรุ่งพุ่งแรงจากอุซเบกิสถานคู่นี้ 50-50 นะครับแต่ดูแล้วเนี่ยนักมวยจากอุซเบกิสถานเนี่ยจะเหนือกว่าวาดานิดหนึ่งนะครับสำหรับคู่นี้และมาถึงคู่สำคัญนะครับ คู่ที่แฟนมวยญี่ปุ่นและก็แฟนมวยชาวไทยของเรานั้น ต่างตั้งตารอนั่นก็คือคู่เพชรทนง เพชรเฟอร์กัสกับยูกิ โยซะ คู่ทั้งคู่นั้นจะชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเบนตัมเวทนะครับ ซึ่งในเรื่องของน้ำหนักตัวการชั่งน้ำหนัก ทั้งคู่นั้นผ่านอย่างสบายมากๆเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าเทียบกันในเรื่องของเนื้อตัวร่างกายแล้วนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเพชรทนงนะครับได้ในเรื่องของส่วนสูงนิดหนึ่งนะครับ แต่ร่างกายของเพชรทนงนั้นดูหนาดูใหญ่กว่ายูกิ โยซะอย่างเห็นได้ชัดเลย ประสบการณ์มวยการผ่านมวยนั้นต้องบอกว่าเพชรทนงเหนือกว่ายูกิ โยซะเยอะเลยนะครับ แต่ยูกิ โยซะถือว่าเป็นนักมวยดาวรุ่ง และถือว่าเป็นนักมวยคิกบ็อกซิ่งที่แฟนมวยญี่ปุ่นนั้นต่างจับจ้องจับตานะครับว่าเขานั้นแหละจะก้าวขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์คนใหม่ของวงการคิกบ็อกซิ่งญี่ปุ่น และการที่เขาเซ็นสัญญาเข้ามาสู่ใน ONE Championship แถมเปิดตัวนะครับเจอกับนักมวยที่ไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับใครอย่างเอลบุสในรายการ ONE และสามารถที่จะเก็บเอลบุสไปได้นั้นถือว่าไม่ธรรมดา โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและก็วันนี้นะครับขึ้นชั้นขึ้นลิฟต์นะครับเมื่อต้องมาโคจรเจอกับตัวเทพคิกบ็อกซิ่งอีกหนึ่งคนของวงการคิกบ็อกซิ่งของไทยนะครับและก็มีประสบการณ์เดินทางไปชกมวยคิกบ็อกซิ่งมาแล้วทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นที่สหรัฐอเมริกาในหลากหลายประเทศนะครับในเรื่องของการฟิตซ้อมความมีระเบียบวินัยแฟนมวยใน ONE Championship ที่ติดตามเพชรทนงนั้นไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับเพราะเจ้าตัวนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งกูรูด้านโภชนาการและก็ในเรื่องของการฟิตซ้อมการฟิตร่างกายแบบสมัยใหม่แบบมืออาชีพแบบนักกีฬาระดับโลกที่เขาทำกันนะครับสิ่งหนึ่งในคู่นี้ที่ต้องมาเจอกันและสามารถเจอกันได้นั่นก็คือในเรื่องของอายุเพราะถ้าเกิดว่าย้อนระยะเวลาไปอีกสัก5ปีนะครับยูกิเนี่ยไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่เหมาะสมกับเพชรทนงเลยแต่ด้วยเพชรทนงในปีนี้นะครับ39ย่าง40แล้วเนี่ยต่อให้เรามีระเบียบวินัยอะไรอย่างไงต่อให้ซ้อมหนักกว่าเดิมนะครับตอนที่เป็นวัยรุ่นหรือว่าตอนที่เป็นวัยหนุ่มนะครับ20 กว่า 30 อะไรประมาณนี้เนี่ยซ้อมเท่ากันนะครับแต่ในเรื่องของร่างกายเนี่ยผลที่ได้รับเนี่ยมันอาจจะต่างกันพอด้วยอายุนะครับเซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยมันเริ่มที่จะลดในเรื่องของคุณภาพกล้ามเนื้อนะครับบางส่วนเนี่ยเริ่มที่จะหดตัวหรือว่าเสื่อมสลายหายไปตามอายุนะครับถึงแม้ว่าเราจะดูแลดีขนาดไหนเราเห็นได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครติดตามมวยสากลระดับโลกหรือแม้แต่ MMA UFC อะไรประมาณนี้นะครับเมื่อถึงช่วงจุดหนึ่งเนี่ยจากซุปเปอร์สตาร์นะครับอายุต่อให้เขาทำการฟิตซ้อมอะไรยังไงนะครับมันมีช่วงเวลาของมันและมันก็จะมีคลื่นลูกใหม่เนี่ยเข้ามาแทนคลื่นลูกเก่าและในลายของเพชรทนงก็เช่นกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างของเพชรทนงนั้นเหนือกว่ายูกิทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์แผนการชกนะครับรวมทั้งเทคนิคต่างๆเนี่ยต้องยอมว่าเพชรทนงนั้นถือเป็นระดับชั้นครูในวงการคิกบ็อกซิ่งแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่แฟนมวยห่วงมากเลยและก็คาดว่ามันจะเกิดขึ้น นั่นก็คือในเรื่องของกำลังเมื่อเบียดต่อเบียดกันเนี่ยผมอาจจะฟิตมาดีจริงนะครับอาจจะสามารถสู้ได้จนครบ 3 ยกเลย แต่ในเรื่องของการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อการฟื้นตัวของร่างกาย เวลาที่เจออาวุธของคู่ต่อสู้แล้วนั้นเนี่ยมวยหนุ่มนะครับมีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้ดีกว่ามวยที่มีอายุเยอะยูกิโยซะนะครับอายุเพียงแค่ 26-27 ปีเท่านั้นเนี่ยมันยังเป็นช่วงวัยหนุ่มฉกาจฉกรรจ์เจออาวุธหนักๆเข้าไปหรือเจอนับร่วงลงไปเนี่ยนักมวยนะครับที่มีการฟิตซ้อมดี และก็อยู่ในช่วงร่างกายที่มันดีที่สุดช่วงพีคเนี่ยมันก็สามารถฟื้นตัวได้เร็วก็กลับมาชกได้ปกติ แต่ถ้าเกิดว่านักมวยนะครับที่มีอายุเยอะไปเนี่ยการฟื้นตัวของร่างกายเนี่ยมันจะไม่ดีเท่ากับเด็กหนุ่ม ถึงแม้นะครับว่าเราจะทุ่มเทการซ้อมมากกว่าตอนที่เราเป็นหนุ่มถึง 2 เท่าตัวนะครับแต่เมื่อเจอการบดเจอแรงปะทะ เจออาวุธเข้าไปแล้วเนี่ยการฟื้นตัวมันไม่เหมือนก่อนแน่นอนนะครับจากประสบการณ์ที่เราดูมวยโลกมาตั้งแต่เด็ก และก็ในทุกชนิดการกีฬาต่อสู้ที่เราเคยดูมานะครับเมื่อถึงช่วงอายุหนึ่งสิ่งที่แตกต่างไปนะครับระหว่างมวยอายุเยอะกับมวยหนุ่มนั่นก็คือการฟื้นตัว การฟื้นจาก โดนอาวุธไปนะครับ ซึ่งเวลาที่โดนอาวุธเยอะๆเข้าไปแล้วเนี่ยพอมันฟื้นตัวช้าเนี่ยมันก็ไปตัดกำลังทำให้เรี่ยวแรงเนี่ยมันลดน้อยถอยลงไปและจุดนี้เนี่ยแหละคือจุดเปลี่ยน และด้วยสไตล์การชกของยูกิโยซะนะครับเป็นมวยที่ปอดใหญ่เดินได้ไม่มีหยุดและก็มีความอึดถึกทนนะครับหากเพชรทนงไม่เจออาวุธจังๆนะครับถ้าเกิดไม่พลาดไปโดนหนักๆหรือว่าโดนจนมีอาการยุบเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะผ่านได้นะครับแต่นะครับระยะเวลา 3 ยกเนี่ยมันก็ต้องมีสักยกอยู่แล้วนะครับที่เพชรทนงนั้นเจออาวุธหนักๆของยูกิโยซะโดยเฉพาะลูกตัดลำตัวขึ้นบนนะครับซึ่งคอมโบหมัดของยูกิโยซะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดี และถ้าเกิดว่าเพชรทนงเจอนะครับหมัดของยูกิโยซะเข้าไปแล้วนั้นเนี่ยจะมีอาการหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่ามีอาการเนี่ยมันจะไปบั่นทอนและก็การฟื้นตัวของร่างกายของเพชรทนงเนี่ยทำให้การฟื้นตัวช้าลง และก็ไปลดทอนในเรื่องของพละกำลังและนั่นเองนะครับเมื่อพละกำลังถอยลงไปเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นเป้านิ่ง มันจึงทำให้ยูกิโยซานั้นสามารถที่จะโจมตีได้ นัดนี้นะครับจุดเปลี่ยนสำคัญเพียงแค่เรื่องเดียวเท่านั้นในเรื่องของ ความฟิตสภาพร่างกายการฟื้นตัวของเพชรทนงนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเพชรทนงสามารถฟื้นตัวได้เร็วนะครับแล้วก็ฟิตซ้อมดีเยี่ยม แรงไม่มีหมดตลอด 3 ยก ผลการชกเนี่ยมันจะออกมาคล้ายๆกับไฟที่เพชรทนงเจอกับฮิโรกินะครับซึ่งระหว่างฮิโรกิกับทางด้านยูกินั้นเนี่ยก็มีความแตกต่างเนี่ยยูกิมีความหลากหลายของอาวุธมากกว่านะครับแล้วก็มีความอันตรายในเรื่องของลูกเตะทั้งเตะขาและก็ตวัดก้านคอเนี่ยยูกิค่อนข้างที่จะทำได้ดี ในขณะที่ฮิโรยุกินะครับมีแค่หมัดและก็กับเตะขาเท่านั้น ความอันตรายของยูกินั้นเพิ่มมาจากฮิโรยุกิแต่ถ้าเกิดว่าเพชรทนงอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าร่างกายของเขาดีนะครับแล้วก็เจออาวุธของยูกิเจอเบียด เจอบดเข้าไปไม่มียุบไม่มีย่อเนี่ยยังไงยังไงเพชรทนงก็สามารถผ่านไปได้และผลการชกเนี่ยมันจะเหมือนไฟที่เพชรทนงนั้นสามารถปราบฮิโรยุกิได้นะครับแต่นั่นคือสภาพร่างกายของเพชรทนงนะครับเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมา และระยะเวลาผ่านไป 2-3 ปีนะครับในเรื่องของการเนื้อการฟิตซ้อมความต่อเนื่องในการชกของเพชรทนงนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะขาดหายไป ผมมองว่าในไฟต์นี้นะครับก็ต้องพูดตามความเป็นจริงถึงแม้ว่าผมจะชื่นชอบเพชรทนงนะครับแต่ในไฟต์นี้ผมมองว่าเพชรทนงไม่สามารถที่จะต้านความแรงนะครับและก็ความหนักอาวุธของเจออาวุธไปเนี่ยน่าจะมีการฟื้นตัวได้ช้านะครับซึ่งสัญญาณไฟต์ล่าสุดที่เราได้เห็นจากเพชรทนงนั่นคือไฟต์ที่เจอกับลามาซานอฟมีจังหวะนะครับที่เจอหมัดลามาซานอฟและก็เพชรทนงนั้นถึงกับย่อไปเหมือนกัน ซึ่งลามาซานอฟกับยูกินั้นก็ต้องบอกว่ายูกิต่อยหมัดได้แน่น และต่อยหมัดได้เร็วกว่าแถมความอันตรายนั่นก็คือลูกเตะหน้าขาที่จะบั่นทอนนะครับทำให้เพชรทนงนั้นเสียในเรื่องของสมาธิไปได้ ซึ่งไฟต์นี้ก็ต้องขอฟันธงไปนะครับไม่ใช่ฟันธงว่าเพชรทนงเนี่ยฝีมือด้อยกว่ายูกิอะไรยังไงแต่ฟันธงในเรื่องของสังขารเพราะมาถึงณตอนนี้แล้วนะครับเชื่ออย่างแน่นอนว่าในเรื่องของการฟื้นตัวของเพชรทนงไม่เหมือนเก่าและเจออาวุธของยูกิไปนั้นเนี่ยเพชรทนงจะยุบไฟต์นี้จึงมองว่ายูกิน่าจะผ่านเพชรทนงไปได้ตามความคิดเห็นของผมแต่ก็ไม่อยากจะให้เป็นอย่างนั้นนะครับยังไงผมก็ยังเอาใจช่วยนักมวยไทยแต่ถ้าเกิดว่าให้ต้องเลือกต้องพูดตามความเป็นจริงเนี่ยก็ต้องมองว่ายูกิโยซะในไฟต์นี้เนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่าเพชรทนงและมาถึงคู่ที่ 5 ที่นักมวยญี่ปุ่นเจอกับนักมวยต่างชาตินะครับโดยในคู่ที่ 5 นี้เนี่ยเป็นการเจอกันของเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยซึ่งเป็นเพียงคนเดียวนะครับในไฟต์แรกที่ 3 พี่น้องตระกูลเพชรเนี่ยขึ้นชกในศึกวันมีเพียงแค่เพชรหนึ่งนะฮะที่สามารถคว้าชัยชนะได้ในไฟต์นั้นโดยในไฟต์นี้นะครับเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยจะเจอกับฮารุยุกิทานัสสึนะครับซึ่งถือว่าเป็นนักมวยดาวรุ่งฟอร์มร้อนแรงมากๆในศึกวันลุมพินีชกในศึกวันลุมพินีมาทั้งหมดเนี่ย4ไฟต์นะครับ3ไฟต์หลังสุดเนี่ยชนะน็อกเลยแล้วก็ใน4ไฟต์ยังไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับใคร3ไฟต์หลังสุดเนี่ยสามารถเก็บด้วยการน็อกเอาท์ในยก 1 2 ไฟต์ยก 2 1 ไฟต์นะครับสำหรับฮารุยุกิทานัสสึคู่นี้ก็ต้องบอกว่า 50-50 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าดูในเรื่องของความอึดความทนเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันนะครับส่วนเพชรหนึ่งนั้นอาจจะประสบการณ์น้อยกว่าฮารุยุกินะครับที่ชกในศึกวันลุมพินีมากกว่าเพชรหนึ่งและก็คุ้นเคยกับนวลสี่อ่อนมากกว่าซึ่งในไฟต์นี้นะครับคู่นี้มีโอกาสน็อกกันอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับและถ้าเกิดว่าดูโอกาสดูจังหวะแล้วนั้นเนี่ยยังมองว่านักมวยจากญี่ปุ่นนะครับน่าจะสามารถคว้าชัยชนะในไฟต์นี้ได้และถ้าเกิดว่าเป็นไปอย่างที่คิดนะครับนักมวยญี่ปุ่นชกทั้งหมด5คู่เนี่ยมีโอกาสเก็บชัยชนะได้ถึง4คู่ด้วยกันเลยนะครับซึ่งชัยชนะลักษณะประมาณนี้นะครับต้องบอกว่าถูกใจคอมวยชาวญี่ปุ่นและเป็นการ ขยายตลาดไปสู่ญี่ปุ่นอย่างดีแน่นอนหลังจากจบศึกวันลุมพินีนัดที่ 116 และหลังจากนี้นะครับ ศึกวันลุมพินีนัดต่อๆไปเนี่ยอาจจะมีนักมวยญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาชกในรายการมากขึ้นนะครับ เพราะน่าจะได้รับความนิยมจากประเทศญี่ปุ่น ก็ต้องดูจากศึกนี้แหละครับว่าในการถ่ายทอดผ่าน U-NEXT นั้นเนี่ยจะมีแฟนมวยชาวญี่ปุ่น FC ชาวญี่ปุ่นเนี่ยซื้อในส่วนของ Pay-per-view มากน้อยแค่ไหน เพราะถ้าเกิดว่าแฟนมวยญี่ปุ่นให้ความสนใจมากขึ้นนะครับ ศึกวันลุมพินีทุกศุกร์เนี่ยน่าจะมีการซื้อแบบ Pay-per-view และทาง U-NEXT เนี่ยน่าจะมีการถ่ายทอดไปที่ญี่ปุ่นทุกนัดอย่างแน่นอน สำหรับ 5 คู่ที่นักมวยญี่ปุ่นเจอนักมวยต่างชาตินะครับ แล้วก็ใครมีโอกาสชนะมากน้อยกว่ากันยังไง ตามความชอบส่วนตัวของผมเลยนะครับ คู่ที่ 1 นะครับ มองว่านักมวยญี่ปุ่นน่าจะสามารถเอาชนะนักมวยเกาหลีไปได้ คู่ที่ 2 นะครับ อายากะน่าจะสามารถเอาชนะนักมวยจากเวเนซุเอลาไปได้ ส่วนคู่ที่ 3 นะครับ มองว่าอุซเบกิสถานจะสามารถเอาชนะนักมวยญี่ปุ่นอย่างวาดะไปได้ คู่ที่ 4 นะครับ มองว่ายูกิ โยซะน่าจะสามารถเอาชนะเพชรทนงไปได้นะครับ ส่วนคู่ที่ 5 น่าจะเป็นนักมวยญี่ปุ่นนะครับที่สามารถเอาชนะเพชรหนึ่งไปได้ ส่วนเพื่อนๆ พี่ๆ มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอย้ำนะครับว่านี่เป็นเพียงแค่ทัศนคติส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นเลยนะครับ ไม่ได้มีอคติหรือมีความไม่ชอบนักมวยคนใดคนหนึ่ง เป็นเพียงแค่ว่ามุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ที่คิดว่าใครมีโอกาสแพ้ชนะมากกว่ากันแค่นั้น ส่วนเพื่อนๆ พี่ๆ มีความคิดเห็นเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันก็ยังไงคอมเมนต์มา ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ถ้าเกิดว่าถูกใจก็แชร์กันไปเยอะๆ นะครับ พบกับคอนเทนต์มวยนะครับ ไม่เหมือนใคร แตกต่างอย่างมีสไตล์ ไม่ซ้ำใคร มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง aek studio ได้ทุกวัน ขอบคุณครับ